ครับ สวัสดีกับใหญ่อะไหล่แก๊สหรือใหญ่ Power Shop ครับโทร0895265299 ครับ ก็คันนี้ลูกค้า ไป จอดที่อื่นมา อาทิตย์2อาทิตย์นะครับ ไม่จบครับ ระบบแก๊สไม่จบครับ แล้วก็รื้ออะไรมาก็เละไปหมดเลยครับ ผลสุดท้ายก็ต้องมาหาเรานะครับ ลูกค้าจะเอารถไปใช้ต่างจังหวัดก็ อุปกรณ์เสียหลายตัวนะครับ ลูกค้าตัดสินใจยกใหม่หมดเลยครับนะครับก็มีหัวฉีดนะครับ ยกยวงเลยครับ กล่องแก๊สกล่อง ECU นะครับ แล้วก็หม้อต้มนะครับ ครับอันนี้ลูกค้าจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับ พร้อม remap โปรแกรมนะครับ พร้อม remap รอบเนียนๆนิ่งๆ ครับอัตราเร่งวิ่งเหมือนน้ำมันครับประหยัดแก๊สมากขึ้นนะครับ ก็ปรึกษาได้นะครับ ระบบแก๊ส TOYOTA CNG โรงงาน หรือว่า จะเป็นการติดตั้ง LPG NGV นะชุดควบคุมแท้อิตาลีนะครับ หรือของจีนก็มีนะครับ ก็มีให้ลูกค้าเลือกหลายอย่างนะครับ โทร 0895265299 ครับ ใหญ่ Power Shop หรือใหญ่อะไหล่แก๊สครับ สวัสดีครับ